เด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูกนะสีฟ้านะคะ วิชาคณิตศาสตร์ เล่มนี้เลยค่ะลูก
ต่อไปลูกลูกมาดูคณิตศาสตร์นะลูกนะ นับภาพและใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าให้ถูกต้อง มาขีดนับก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกเขียนเลขไว้ตรง ตรงไหนดี ตรงนี้ให้คุณครูก็ได้ ห้า ต่อไป หนึ่ง สอง สาม ลูกก็เขียนตรงนี้ อ่า ยังไม่ทำนะ มานับให้หมดก่อน หนึ่ง สอง ลูกก็เขียนสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เขียนเลขหก ต่อไปข้างล่างนะคะ หนึ่ง สอง ลูกเขียนเลขสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนเลขสี่ ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เขียนเลขแปด หนึ่ง สอง สาม เขียนเลขสาม นี่ เสร็จแล้วมาเลยค่ะ ห้า มากกว่าสาม อย่าลืมพูดตามนะลูกนะ ห้า มากกว่าสาม เด็กๆต้องอ้าปากไปทางไหนคะ ทางเลขไหน ต้องอ้าปากไปทางเลขที่มากกว่า ก็คืออ้าปากงับ ผึ้งนั่นเอง วิธีก็คือช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหม เด็กๆจิ้มตรงกลางอย่างนี้ เฉียงลงมาแค่นี้พอ เฉียงลงมาแค่นี้นะลูกนะ แล้วก็จิ้ม แล้วก็เฉียงมาอย่างนี้ เขาอ้าปากไปอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม ต่อไปฝั่งนี้ สอง น้อยกว่าหก พูดสิคะ สองน้อยกว่าหก อย่าลืมพูดตามนะลูกนะ ลูกจะได้เข้าใจนะคะ สองน้อยกว่าหก ต้องอ้าปากไปทางหกนะคะ ลูกก็จิ้ม จิ้มตรงนี้ เฉียงมา แล้วก็เฉียงลงไป เห็นไหม มันอ้าปากไปหา นี่มันอ้าปากไปอย่างนี้นะลูกนะ อย่าลืมนะคะ สังเกตดีๆนะคะ เราต้องอ่านตัว ตัว ที่อยู่ข้างหน้าก่อนนะ เลขที่อยู่ข้างหน้า เราต้องอ่านเลขที่อยู่ข้างหน้าก่อนนะ สองน้อยกว่าสี่ ต้องอ่านข้างหน้าก่อนนะลูกนะ สองน้อยกว่าสี่ แสดงว่าเราต้องอ้าปากไปทางไหนคะ งับเลขอะไร อ้าปากงับเลขสี่ จิ้ม เฉียงลง แล้วก็เฉียงมา เห็นไหมคะ อ้าปากไปทางนี้ ทางรูปดาว ต่อไป แปด มากกว่าสาม แปด มากกว่าสาม ต้องอ้าปากงับอะไรเนี่ย งับฝั่งนี้ ฝั่งเลขแปด อืม เฉียงมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย ถ้าเด็กๆตั้งใจดูนะ ต้องเขียนแบบนี้ด้วยนะ ไม่งั้นเด็กๆก็จะไม่นึกภาพไม่ออกนะลูกนะ ต่อไปมาดูข้างล่าง เขียนจำนวนเลขไทยและเลขอาราบิกให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งผีเสื้อหนึ่งสองเขียนเลขไทยก่อนนะลูกนะ เลขสองไทย แล้วก็เลขสองอาราบิก แบบนี้ค่ะ ต่อไปรูปดอกไม้ หนึ่งสองสามสี่เลขสี่ไทย นี่แล้วก็สี่อาราบิก โอ้โหง่ายมากเลย ต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เลขเจ็ดไทย ลงมาครึ่งหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็เจ็ดอาราบิก เหมือนเซเว่นเห็นไหมคะ ต่อไปหนึ่ง เลขหนึ่งโค้งเหมือนก้นหอย แล้วก็เส้นตรงลงมา ต่อไปหนึ่ง สองสามสี่ห้าเลขห้าไทยผูกโบ นี่ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็มาระบายสี ข้างบน ต่อไปข้างล่างนะคะ